หงตังด้วยนะครับ อ๋อ หงตังกันแล้วครับ หงแม่หงเออหงขนมหงขนม หม้ออ่ะตัว อ่าเดี๋ยวผมต้องไปส่งครับผมเป็นขยมครับ
เอาไว้ลูกเก็บ
น้าทำน้าทำ
ไอ้เลิกบอกมา
น้าทำ เดี๋ยวไปด้วยกันนะ ไป อ๋ออันนี้เป็น เป็นอันนี้กับแม่เป็นสตังค์
เป็นควันถุง
พันถุง
ควันถุง
กี่บาท
กี่บาทก็ได้
หนึ่งสองสามสี่ห้านี่ห้าบาทแล้ว
แล้วคนกิน มีสตางค์สิริมงคล
อ๋อ ไป ไป วันนี้ผมต้องจิ้มเลยนะฮะ นี่ อันนี้ออมตั้งแต่ตะวันนะวะเนาะโอ้โห ไล่กาดเลยนี่นะ แกงอ่อมเลย อืม
ลาบ หมู
ลาบหมู เผ็ดอ่ะ
นี่ เขาจะเฮ็ดรอยพริกแหละ คือเป็นเม็ดเม็ด
แล้วพวกยังกินลาบดิบอยู่อ่ะ
อืม
กินไปเลย โอ้กินมาได้นะ
อ๋อความกิน
อ่าดิบ
ห้ามกิน
อะไรนี่คือกระบวนการนะครับเก็บสัตว์ไปคืนวัด อ๋อ มา เสร็จแล้วกันแล้วงานละ โหนี่ฮะเอาช่วยกันแต่เนอะหมู่บ้านนี่นะสุดยอดแต่ อ่า ท่านสามารถสนับสนุนช่องของเราได้ด้วยการกดปุ่มขอบคุณด้านล่างคลิปเพื่อเป็นการเลี้ยงกาแฟผมสักแก้วนะครับ อ่า และผมได้รับภารกิจนะครับจากพ่อตานะครับให้ไป รับตุเจ้าที่วัดนะครับอ่ะ ครั้งแรกในการไปรับตุเจ้าที่วัด เออมันเป็นยังไงเราไปดูฮะว่า เออ ไปรับตุเจ้าก่อน เพราะว่าไป ไปนิมนต์ไปนิมนต์ตุเจ้านะครับเออเช้ามากเลยครับตอนนี้ หกโมงครับไปรับตุเจ้าฮะโอเค อ่าผมก็สปีดเก้านะครับมาที่อ่าวัดแล้วนะครับอ่าไปวัดทาหมื่นข้าวนะครับเนี่ย ผมมารับตุก่อน หนึ่งรูปถ้วนๆอ่า ทีแรกเก้าหัวทีนี่ อ่าแม่แม่เมียบอกว่าสามสามตนนะครับอ่าตอนนี้เหลือหนึ่งตนถ้วนๆเลยนะฮะ อ่าเดี๋ยวผมต้องทำยังไงมั่งก็ไม่รู้นะฮะว่าไปนิมนต์เขาก่อน เราต้องมารับเองนะครับเนี่ยเพราะว่า บ้านนอกนะฮะ ต้องมารับเอง ขี่รถรับตู้ก่อนนะ เออ ไว้รถเข้าไปนี่นี่ก่อนเออ เดี๋ยวตู้มีนิมนต์ต่อนะครับตอน เจ็ดโมงนะครับเดี๋ยวเราต้องทำก่อน เต็มนี่เลย ต้นไหนเป็นต้นไหนหมดเลย เอาแล้วเว้ย อ่าเดี๋ยวขออนุญาต ลงไปซ้อหาก่อนนะครับ อ่ะนี่คือเขาให้นิมนต์นี่ไปนะครับแล้วก็ มีกี่ตัวครับตอนนี้ที่ไป อ๋อมีตัวเดียวเนาะโอเคครับ โอเคอันนี้ให้เปิดหน้ารถอ่า ครับ เดี๋ยวท่านรัดรัดประคตไปเลยนะมันจะเสียงจะดังนะครับผมรัดประคตอ่าเดี๋ยวผมจะนี่ฮะ รัดประคตด้วย ไปรัดประคตละ อ่ารัดประคตเรียบร้อย โอเค ก็เลยมีกินนิมนต์ต่อครับ
อ่ามาซื้อพระ พระนี่กะพระฤดูร้อนนี่
อืม อ๋อ อันนี้เป็นปู่จานรับพระนะฮะโอเคฮะฮะ นี่ผมตื่นเต้นขนาดครั้งแรกในชีวิตเลยนะรับพระเนี่ย โอ้ คุณต้องมีกรรมก่อนคุณต้องมีกรรมอู้ก่อนก่อนมามีเนาะโอเค
เข้าทิพาสุภากาศและก็เจ้ากรรมนายเวรของตัวของตัววาสนาจิตใจดีหากเขาเจ้าของท่านทั้งหลายได้วางที่ใจอารมณ์อะไรไปบนแจ้งไปตกข้องหวังเจตุราบายได้กาจงพีมีตั้งแต่ทุกขเวทนาอยู่สถานที่ใดที่หนึ่งยานก็มีขอเจิญเทวบุตรเทวดาพญาอินทร์พญาพรหมพญายมมาลาคุณนางนาปรมัยไอสมตนจำบุญและจำบาปตนจำกินจำน้ำอย่างในการที่น้ำมาขอสั่งต่างในข่าวครั้งนี้ไปบอกไปกล่าวไปอุปกยุแจ้ง
อ่านี่เป็นผามแม่ครัวครับผมจะจิ้มหน่อยสักอันหนึ่งได้ไหมถ้ากินก่อนได้ก่อน กินก่อนเนาะอันหนึ่งจิ้มอันหนึ่งอยากละ เต้า ดีครับหน้า
สวัสดีครับ
ลูกกี่โมงละแม่ครัว
มาถึงสี่โมงฝ่าย
สี่โมงนี่คืออย่าง
สี่โมงห้าโมง
สิบหกนาฬิกา
สิบหกนาฬิกากับโมงแรงค่ะเขาจะไปโต๊ะน่ะ
อ๋อตีสี่มาแล้วอีเด้ออ่ะอ่า
เขาเข้าห้อง
เขาโทรห้องอืม
อืมเขาเยี่ยมจ้าง
โอ้แล้วต่อมาแรงนี่ใส่เบียร์ไปละลุกได้อยู่
ใส่คืนกันโอ้โหโทษอันนอนรับไอ้
นี่
รับจะรับไอ้
สูมีไหมเจ้าอะ
คนนู้น
ไม่ทุเจ้ามีอ่ะ
ไม่เห็นนี่ลูก
ไม่ไม่ที่เป็นว่าทำว่าไม่ไม่ลอยไม่เลยอย่างนี้ ไม่อย่างนี้
มีครับเปิดเปิดไหวเลยครับตอนนั้น
จะเปิ้นจะ
ก็เขียนไม่
มุ้งนี่ขนาดใส่ไม้เนี่ยดังเลยเนี่ย เฮ้มี กาบ อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
เนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ย
อ่า นี่คือ
ไส้ไก่หนังไก่อ่ะไก่
ไส้ไก่
หนังไก่ทอดคนในไก่อ่ะ
โอ้ไปกินละ
ไก่ไก่
สิบเก้า
มันแข็งมันแข็ง
เอามาถ้วยหนึ่งแม่ เอาแกงหนูมาถ้วยหนึ่ง
ฝีมือคุณตุงหมูเนี่ย
อ่า อันนี้ยังห้อนอยู่เนี่ย
ห่อนะก็โค้แล้วเมื่อกี้เนี่ย
โกธนวัฏโกสิริวัฏโกยะสวัฏโกภรวัฏโกหนตุสัพพตาทุกขโรคปยาเวราโสกาสันตุจุปัทวาเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตจะสาจยสิทธิทานังราพังสุธีปปยังสุขังพรังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุฒิจยาสวาสตวสาจะอายุจัจจีวสิทธิภวันตุเตสัพปีติโยวิวาสันตุสัพพะโรโควินาสันตุมาเตภวะตนตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาตานาสีลิสนิจังพุทธาพจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง
อ่า เดี๋ยวนำส่งครับนำส่ง นำส่งวัดอ่าเสร็จเป็นหนึ่ง แล้วเปิ้ลเปิ้ลกินเปิ้ลกินกินนี่เลยครับมน
กิน
เจ้ามากินนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะลุงไปถึงพวกเราเปิดถือไผ่มาเอาไปหมดไปเนินนี่นะ
เอาไปหมดเลย
อ๋อของเปิ้ลหมดเลยกะขนมนี่เหรอ
หมดเนี่ยก้า
เนี่ยเนี่ย
โอ้อันนี้คือ นี่ ถาม ของกินอันนี้เป็นอ่าแกงอ่อม ก็มีคนในด้วย
มีแฟนคนในหมด
โอ้ อันนี้อันนี้จองอันนี้เลยเนี่ย จองแกงอ่อมเนี่ย
วาง
เลิศก่อน
เอาเข้า เข้าใส่นี่
อ๋อมีทั้งลาบดิบลาบคั่ว
นี่หยัง
อ๋อ มะเต้า มะเต้าด้วยมะเต้าด้วย มาจิ้มอันหนึ่งมะเต้า อันนี้มันเย็นเหรอแต่กี้มันไม่เย็น
เจียว
อืม อ่ามีหงตังด้วยนะครับ อ๋อ หงตังกันแล้วครับ หงแม่หงเออ หงขนมหงขนม หม้ออ่ะตัว เดี๋ยวผมต้องไปส่งครับผมเป็นขยมครับ
อะไรลูก
นะครับนะครับ
เลิกมา
นะครับ เดี๋ยวไปด้วยกันนะ ไป อ๋ออันนี้เป็น เป็นอันนี้กับแม่
เป็นควันถุง
ควันถุง
ควันถุง
กี่บาทหนึ่งสองสามสี่ห้านี่ห้าบาทแล้ว
คนกิน กินสตังค์สิ
อ๋อ ไป ลูกมันมากินข้าว
เออขอบคุณพ่อกัน แล้วอัน อันนี้ใส่รถหมดเลยยัง
ฮะ อ๋อน่าทำปึง
แล้วนี้น้อยนี่
ปึงเป็นผู้จาน
อ๋อแล้วที่จะยกเนี่ยวันใด
ยกมาเนี่ยนะปิดมาเนี่ยนะปิดไปทางมันนี่นะ
อ๋อ
ขึ้นรถเลยครับ นี่ นี่บริกรครับน่าทำครับขึ้นนะ
ไว้ขอบคุณมาก
ไปด้วยกันเนาะไป ใช่อย่าไปพอจากสถานการณ์ละ อ่าอีกอ่ะไป เอออันนี้คือของจริงฮะ
อะ ตัวน้อย แล้วใจมาละไปเซเว่นมาละ ไปมาละ
นี่เลยฮะแม่ครัว โชว์ให้สักอันสองอันกัน อ่าโชว์โชว์โชว์เก็บเก้าอี้ก่อนนะครับอ่าช่วยเขาหน่อย เดี๋ยวเขาจะว่าให้นะฮะ อ่าเรียบร้อย
เอาลงออกมาเลย
อ่า อ่าได้เวลาเก็บฮะ นี่ โยนไปเติมมากัน ระวัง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  ระวังระวังระวังเออ อ่า ไปเก็บเต็นท์
เอาเอาเหลี่ยมมันเข้าที่เหลี่ยมนี้ เออเนี่ยมันแน่นอนอ่ะ
อ๋อเยี่ยม เอ๊บ โอเค โอเค ผมจะเป็นฝ่ายควบคุมการผลิตอยู่ตรงนี้แล้วกันฮะ เก็บเต็นท์แล้ว อ่าเก็บเต็นท์แล้วฮะเนี่ย มาเร็วเค็มเร็วแค่ไม่ถึงชั่วโมงฮะ ที่ดีเสร็จปุ๊บก็เก็บเลยนะ คนนี่เต็มเลยนะฮะ ได้อยู่ อันนี้ก็ไม่ไหน อ๋อมาโซนนี้เลยอ๋อ
ฟังมาสิ นี่ว่าโม่นนี่ไหนเนี่ยฟัง
กันได้ โอ้มันไปได้ยังไงเนี่ยเนี่ย
เอ๊ะวันนั้นจนแก้วเดี๋ยวกันให้จมแล้ว เพลงจนแก้วแล้วมาเดียวนะ
ฮะ ยก ยกน้ำแข็ง
ก่อนไปนี่
เอาอย่างเหรอ
จะมันกัน
อันนี้เขาอยากไปไหน
เป็นของเขาเนี่ยก็เอาไปคืนก่ะ
อันนี้ของบ้านเขามา เดี๋ยวเขาไปเก็บไปในบ้านปลาไหลก่อน
เจ๊เจ๊นึกว่าเจ้านะมาคอนหมูมันบอก
อันนี้มีอย่างน้ำแข็งอ่ะ
วิยาตุ้ยขับรถไปเนอะ
ไปที่ไหนวัดไหนเอาวัดเมืองเข้าเนี่ย
โอ้ไปปิดมาก็อี
อันนี้อันนี้ของไผ่ของวัดอ่ะ
อันนี้กลุ่มกลุ่มสตรีว่างเกิน เดี๋ยวเราไปส่งนะ
ไปหู
จะ
เราจะเอาได้ยัง
ถามไปใจพวกเราเอาเอาถังน้ำแข็งนะครับใส่
อันนั้นทางใส่ที่
อ๋อโอไปยังอันโอเค
เจ้ามานั่นทางเจ้ามัน มาหน่อยนึงเนาะ อันนั้นโดนไปไหน
เจ๊เราจะว่าจะค้อนนี่มานี่แล้วเดี๋ยว
จะข้อนจะข้อนน้ำแข็ง
เราต้องค้อนเตอร์ป่ะ
ได้เอาน้ำแข็งกลุ่มสกี้นี่ไหน
ตัวตัวห้ามห้ามหยุดไปกัน
เดี๋ยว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  เดี๋ยวผมจะเป็นสารถีขับรถไปส่งที่วัดนะครับ เมื่อเช้าก็ขับรถไปรับทุกเจ้าละตอนนี้เราก็เก็บเต็นท์นะ มันนักแบบนอนนี่เนาะ หนึ่งสองสามอึ๊บเอ้ยเต็งไว้เลย เอาเต็งไว้แล้วไผ่ไปเจอผมมั้งเนี่ย
กำลังก็หึง
ไป อันก็เอาเก้าอี้ขึ้นเลย
อ๋อ
เก้าอี้อ่ะเก้าอี้อ่ะขึ้นเลย
เออเดี๋ยวมันอยู่
ก็ยังบอกไปด้วยกันเลยกำเดียวเก้าอี้
ไปเสียงว่ะ
ได้เอ๊ะเก้าอี้แต่อี
เนี่ยมารถด้ามมา
เออรถดำมันต้องอ่ะเนี่ยเก้าอี้เนี่ยขึ้นเลย เอาเอาเก้าอี้ไปเลยมันไม่ใช่นักเอาแม่นพังไม่ต้องไปหลายรอบ หนึ่งสองสาม เอาหัวไปทางใดดีหัวไปทางก็ได้
เอาอีกก็ได้กัน
ได้หมดอ่ะ
เอาขึ้นมาขึ้นมาเจอตรงนี้เนาะ
ครับ โอเค โอ้มาไหมอย่างอ่ะ ปอกอ่ะ เดี๋ยวผมเดินหน้าหน่อยนึงเดี๋ยวผมเดินหน้าหน่อยนะ เบลไปเลยฮะ บอบอ ได้เอาได้อยู่ได้ อ๋อเข้าทางไหน เฮ้ย
เดี๋ยวมันได้ไหน
หมดแล้วเนี่ย มันมีกระโต๊ะเก้าอี้อันอื่น ได้
คุณน้องคุณตรงตัวน่ะ หลายคนรู้ คุณตรงตัวน่ะตามตรงตัวน่ะ
เออแล้วให้มันกล้องอย่างสักอย่างหนึ่งเอานี่ไปกล้องอย่างสักอย่างหนึ่ง ให้มันเออให้มันแบบต้องไปไหนเออไปแล้วเฮ้ยเน็ตเฮ้ย
ยำตัวอยู่ดู
ไหนทำตัวไหน ทำตัวบึ้กมาเอากะ
ง่ายคุณง่ายไหม
แน่ เมื่อกี้ผมสอนน้อยเดียวได้ได้เก่งเลยนะด้วยนะแม่ ไป ไปไปวัดกันฮะ อ่ะไปวัดกัน ของไปคืนวัดก่อน อ๋อไผ่ปะติ้งนี่ติ้งติ้งอย่ามอง ไป สื่อๆไปเนี่ยมันเงียงมันกับบะล่าง รถมันขึ้นเงียงนี่หรอมันเลย มันนึงกล้องเลย
เสียงพ่อมเหรอ
อย่างโต๊ะกับได้ยินนะเนี่ยเนี่ยผมไปซ้ำปิดไปจ้างแหงมันอ่ะ อ่ะตอนนี้ผมก็เอาเต็นท์มาคืนที่วัดนะครับนี่ก็คือนี่ฮะ <laughs> นี่ครับบ้านนอกนะฮะก็ ถ้ายืมอะไรเสร็จก็เอามาคืนที่วัดนะฮะ อ่า หน้าหน้าเขาได้เสี่ยงกานี่ก่อนได้เสี่ยงกาบำรุงก่อน น่ะ ไม่ได้เสี่ยงอ๋ออันนี้ฟรีด้วยนะครับเนี่ยยืมฟรี คืนฟรีแต่ในในเวียงนี่เจ้า มีกาบำรุงตัวเอง นะ อ่าคืนนี้โกดังฮะ อันนี้ต้องนำส่งอีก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 ที่นึงนะครับอันนี้กสตมขนี่ผมจะแปลให้ฟัง กลุ่มสตรี หมู่บ้านหมื่นข้าว มอมานี่คือหมู่บ้าน หมื่นข้าว อ๋อหมื่นข้าว ไป
จะมาแม่แน่นอน
ยก
มีมีมี สักสองสามโมงก็มาอ่ะ
ยกละอันนี้
ไปไหน ไปหนองเพิ่งแล้วก็มาแม่เนี่ยนะ
ผมเป็นสารถีขับรถ ละละนี่ของใครเนี่ย
อันนี้ของแม่ดี
ของแม่ดีเอาไปส่งบ้านแม่ดีก่อน
เออเดี๋ยวเปิด
ใต้ลูก
เปิดนะ
ยังยัง เอากระเชะกระเชะ เขาไม่ไล่เขาไม่ไล่
ท่อนี่ทีมงานเขียง โอ้นี่เขียงลาบ เขียงลาบแล้วนี่ก็มีดลาบ อันนี้เป็นมีดลาบนะครับเนี่ยเห็นไหม โอเคเก็บแล้ว อ่าแล้วภารกิจผมก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการ เติมนะครับเติมคือเขาเขาว่าเติมกัน เติมอ่าทำบุญบ้านใหม่เนาะ อ่าบ้านนอกบ้านนา ขอบคุณที่ติดตามมาจนถึงวิถีชีวิตนะครับในบ้านนอกผมก็มา ใช้ เวลาให้เป็นประโยชน์นะครับช่วยเหลือสังคมนี่